ณ โดมคนสามวัยบ้านปลาฝา ตำบลหินฮาว อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ นายบุญช่วย ผู้ประสานงานกลุ่มคนสามวัย และนางณัฐนิชทองเถา ผู้บริหารศูนย์กลุ่มคนสามวัยบ้านปลาฝาและสมาชิก ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมฉลองปีใหม่ และงานวันเด็กแห่งชาติ เพื่อส่งเสริมเด็กและเยาวชน ให้มีโอกาสได้แสดงออกในเชิงสร้างสรรค์ ส่งเสริมเด็กและเยาวชนให้มีระเบียบ วินัย คุณธรรม สิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบต่อตนเอง ครอบครัวและสังคม และเพื่อเป็นการแบ่งปันสิ่งของจากผู้ที่มีความพร้อมในการเป็นผู้ให้ ส่งมอบให้กับผู้ที่ยังไม่พร้อม เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลาน โดยมีอาจารย์ศักดิ์ชัย จันละมุด ข้าราชการบำนาญจากจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานการจัดงาน พร้อมด้วยกัลยาณมิตรจากจังหวัดสุโขทัย ร่วมบริจาคงบประมาณ เสื้อผ้า สิ่งของ เครื่องอุปโภคบริโภค ประกอบด้วยอาจารย์ประภาวงศ์มณี อาจารย์จันยาชาญตระกูล และคณะจากจังหวัดสุโขทัย และนอกจากนี้กลุ่มคนสามวัยบ้านปลาฝา ยังได้รับมอบเงินสนับสนุนในการจัดกิจกรรมดังกล่าว จากนายสุภาวดีเพ็งธงไข นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินฮาว และฝ่ายบริหาร ซึ่งมอบโดยนายนิพนธ์นอกไทยสงฆ์ รองนายกและนายเพียรทองอัด ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหินฮาว มอบโดยนายประสิทธิ์พลแก้วรองนายก พร้อมด้วยนางลำดวนนักดนตรี ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองราชวิทยาคม โดยบรรยากาศก่อนพิธีเปิดได้รับประทานอาหารร่วมกัน ต่อจากนั้นได้มีกิจกรรมชุดการแสดงของกลุ่มคนสามวัยบ้านปลาฝา ประกอบด้วยวัยรุ่นปู่ย่าตายาย วัยพ่อแม่ลุงป้าน้าอา และวัยรุ่นลูกรุ่นหลาน และพิธีจับฉลากมอบของรางวัลให้แก่ผู้โชคดีที่มาร่วมงานฉลองวันปีใหม่ และรับของที่ระลึกครบทุกคน สำหรับศูนย์กลุ่มคนสามวัยบ้านปลาฝาได้เกิดขึ้นมากว่า สิบสี่ ปี ด้วยแนวคิดที่จะพัฒนาชุมชนไปสู่ชุมชนที่พึงปรารถนาให้มีความอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน ด้วยการร่วมส่งเสริมให้เยาวชนมีจิตอาสา ร่วมใจสร้างความดีทั้งต่อตนเองและครอบครัว ชุมชนประเทศชาติ และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อคนอื่น ทั้งในสังคมของโรงเรียน ชุมชน โดยมุ่งหวังให้ชุมชนตระหนักถึงความรักความผูกพันต่อบ้านเกิดเมืองนอน จึงได้จัดตั้งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ชุมชนคนสามวัยบ้านปลาฝาขึ้น เพื่อดำเนินโครงการและกิจกรรม ในการส่งเสริมความรักความสามัคคีของคนสามวัย ซึ่งได้แก่วัยรุ่น ปู่ย่าตายาย วัยรุ่นพ่อแม่ลุงป้าน้าอา และรุ่นวัยลูกหลาน ซึ่งเป็นวัยเด็กเพื่อทำกิจกรรมร่วมกันมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน
อ่าโอเค มีคนนี้เครียดมากที่สุด ใครเลือกมาเนี่ยใครเลือกมาเอาแล้วจะจ่ายตังค์แน่เราผมว่านะ อ้าว เนื้อหาไม่เอา เอาแต่ทำนองกับอารมณ์เพลงแล้วก็ใครร้องได้ยาวก็คะแนนมา โอเคนะอีกรอบนึง รอบนึง ห้ามเครียดนะครับห้ามเครียด ฟังฟัง อ้าวพอ อ้าวคนจะจำได้ไหม ซ้ำ อ้าวตั้งสติดีๆหนึ่งสองสามเต็มที่ เปิดไมค์หรือยัง เอาใหม่เอาใหม่ให้โอกาสใหม่ ให้ร้องครั้งเดียวนะครั้งเดียวคือสั้นก็ไม่ได้เลย เยี่ยม
ฮ่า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  อัศนีอัสดง
หมดหรือยังหมดหรือยังหมดแล้วเรามีโอกาสแพ้เห็นไหมมีโอกาสเห็นไหมมีโอกาสชนะ หาเสียง หาเสียง เดี๋ยว หนึ่งสองสาม อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไอ เดี๋ยวนับเดี๋ยวนับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาทางนี้ดีกว่าคนที่จะร้องอ่ะมันมันจะได้เนียนเนียนหน่อย เชิญเชิญทางนี้ทางนี้อ่ะอย่างนั้นหนึ่งสองสาม
อีดงเออ อัสดีอัสดงเอออี อัสดีอัสดง
โอ้ได้ยาวพอสมควรถ้าดูตามรูปการแล้วจะชนะได้นะดูแล้วนะ อ่ามีโอกาสชนะ ต่อไปเอาทางนี้ไล่มาเลย โอ้เอาพี่คนสวยมาเป็นกรรมแท้ๆเลย
หายฮ่าอัสดีอัสดงฮ่าฮ่าฮีอัสดีอัสดงฮ่าฮ่าอัสดีอัสดงฮ่าอัสดีอัสดีอัสดง
โอ้
อัสดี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 อ่า
โอ้ อันนี้ใครเลือกมา อ้าว เฮียติงใช่ไหมหมดสิทธิ์เสียตังค์แล้วเจ้าอ่ะตอนนี้คะแนนนำอยู่ผมว่างั้นนะ ไอ้ นี่เตรียมเสียเงินเถอะ เตรียมเสียเงินเพราะว่าคนนี้มาแรงมากนะครับเนี่ยตอนแรกผมก็นึกว่าแกร้องไม่ได้นะ พอจริงๆโอ้โห ฮะ ถึงตัวเต็ง ตั้งใจ โอ้โห คะแนนนำแล้วนะครับ คะแนนแสนแปด โอ้โหตายแล้วที่เหลือจะไหวไหมเนี่ย ฉันทำไปได้ยังไง เขาถ่ายทอดทีวีด้วยนะ แล้วเทปนี้เขาเก็บไว้เป็นร้อยปีนะ อ้าวเอาลูกก่อน เอาลูกก่อนตัวน้อยสู้เขานะลูกนะ เอาตบมือเชียร์หน่อย เป็นเยาวชนจิตอาสาที่อายุน้อยที่สุด นะครับชื่อน้องอะไรนะ
ไข่มุก
ไข่มุก ให้กำลังใจเขาด้วยนะครับ หนูแนะนำตัวกับลูกแนะนำตัวนิดนึงจับไมค์แนะนำตัวหนูชื่ออะไร หนูชื่ออะไรโรงเรียนอะไร อ่ะโรงเรียนอะไร
หนูชื่อเด็กหญิงปวรัตน์ศรีลิ ชื่อเล่นชื่อน้องไข่มุก อยู่โรงเรียนอนุบาลหล่มเก่าป หนึ่งทับสาม หนูเป็นเยาวชนจิตอาสา
โอ้ แค่แค่พูดนี่แค่ข่มได้แล้วมั้งเนี่ย ฮะหนูมาตรงนี้ลูกมา ถ้าคนนี้ร้องได้ดีนะต้องตบรางวัลนะ พร้อมยังลูกอ่าพร้อมแล้วปรบมืออีกครั้งหนึ่ง สู้ตายอ่าเชียร์เนี่ยพ่อมาเชียร์ด้วย
อ้าวอ้าว
น้อยจังอะ อ่าแม่ มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ มีสามีมาเชียร์ สามีเสื้อเหลืองอ่ะ อ่ะตอนนี้เราจะคัดออกนะ เราจะเหลือแค่สองคนก่อนเนาะคนที่น่าจะได้ก่อนนะฮะก็จะคนนี้เนาะเห็นเห็นด้วยไหม ตัวเต็ง คนที่สอง อ่าคนที่สาม สามท่านก่อนที่เหลือ กลับบ้าน เชียร์เบอร์สอง เบอร์สาม เอาละทีนี้แหละรอบชิง รอบชิงเอา เอาคนนี้ก่อนรอบชิงเนาะเราเข้าไปหาลูกเตรียมหนึ่งสองสาม อ้าว คะแนนบันทึกไว้แล้วนะ มามา มันร้องเข้าเหมือนเพลงเมื่อกี้หรือเปล่า เหมือนมันไม่ใช่นะ สู้เข้าผู้ใหญ่ผมเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่อยู่แล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่า หนึ่งสอง
ตาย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 โอ้โอ้โอ้ ตาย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 
เออ คะแนนอยู่ในใจของผู้ฟังแล้วนะครับ อ่า ขวัญพัชรินคนสวยของเรานะครับ คือเวลามีงานเนี่ยผมจะขอร้องให้ท่านมานะครับมาประดับ
ขอขออนุญาตค่ะไม่เคยทำอะไรนี้เลยค่ะ
คนเรียบร้อย
อยู่ในที่โรงพยาบาลเรียบร้อยมากนะ
แต่ภรรยาหมอด้วยนะฮะ ถ้าภาพบอกวันนี้ภาพลักษณ์เสียนะ ทางนี้ครับ
อะไรอีเออีอัสดีอัสดงอัสดีอัสดงอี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 อัสดีอัสดงอัสดีอัสดงอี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 อัสดีอัสดงอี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 ขอบคุณค่ะ
โอ้ ยาวยาวยาวขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากอ้าวเสียงโหวตเป็นเป็นยุติธรรมด้วยนะ ใครคิดว่าคนนี้น่าจะชนะเลิศปรบมือ เสียงเอาเสียงโห่ด้วยดีกว่าเสียงมันไม่เข้า เอาใหม่นะครับใครคิดว่าคนนี้จะชนะที่หนึ่งยกมือปรบมือปรบมือขอเสียงโห่ด้วยเสียงโห่ด้วย สามร้อยคะแนนไม่คะแนนหายไปไหนหมดอ่ะอ่ะคนนี้ อ่ะลืมไป งง งง ใครคิดว่าผู้ใหญ่ตุ่นน่าจะชนะปรบมือ ใครคิดว่า พี่พัชริน ชนะปรบมือ โอ้โห กลับ กลับบ้าน อ่าผู้ชนะนะครับพูดอะไรกับพวกเราสักนิดหนึ่ง
ก็ขอโอกาสสวัสดีนะคะก็เรียนท่านประธานนะคะท่านรองนายกกิ่งกาชาดแล้วก็แขกผู้มีเกียรติผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านแล้วก็ ชาวบ้านชาวปาฝาตำบลหินฮาวทุกท่านนะคะก็อันนี้เป็นครั้งที่สองนะคะที่ได้เข้ามากิจกรรมร่วมกับพี่บุญช่วยนะคะรู้สึกมีความประทับใจแล้วก็อบอุ่นนะคะดีใจนะคะมีความรู้สึกว่าที่เนี่ยเป็นกันเองเหมือนพี่น้องมีความรักความอบอุ่นนะคะประทับใจมากๆแล้วคิดว่าถ้าพี่บุญช่วยเชิญก็จะมาทุกครั้งนะคะก็โอกาสนี้ก็ขอให้กิจกรรมในวันเด็กแล้วก็ รวมถึงวันปีใหม่นะคะอบอุ่นไปด้วยความสุขนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะท่านประธานท่านเจ้าภาพนะคะที่เลี้ยงแล้วก็ให้อาหารเย็นในวันนี้กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ จ่ายให้คนชนะครับ เชิญฮะเชิญฮะ อ่าปรบมือครับ เห็นไหมมาแล้วก็ได้เงินเห็นไหม แล้วท่านบอกว่าท่านจะมาอีกนี่ผมได้ภูมิใจมากนะครับ ครอบครัวโคโอ ก็หาแต่ตัวบึกๆนะครับอันนี้นะฮะ ใครนั่งอ้าใครนั่งไม่ดียิง ดูดูตัวเองนั่งดีหรือเปล่า เออแม่มาก โอ้ควงปืนควงปืน เดินตรงๆหน่อย ใครเลตาใสยิง โอ้ ตบมือ โอ้โอ้ อยู่บ้านไม่เคยทำนะครับแบบนี้ โอ้โจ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 ้ เอ้าโจ้โจ้โจ้ โจ้เอ้เอ้โจ้ ปรี๊ดเอาละก็
ดาวิดนะโอ้โหจิ๊กโก๋คาร์บอย ไม่นึกว่าท่านจะทำได้ครับแต่ผมชื่นใจโครงการนี้ของท่าน นะครับที่ได้ริเริ่มการจัดงานอย่างนี้ขึ้น งานนี้เป็นงานวันเด็กและก็ถือว่าผมตามที่ผมนั่งฟังก็เป็นงานเฉลิมฉลองปีใหม่ นะครับปีใหม่วันเด็กของชาติไทยนะครับ
ก็วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ นิมิตหมายที่ดีคือเป็นวันเด็ก แล้วก็เป็นวันปีใหม่ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ก็ขออำนวยอวยพรให้ท่าน พร้อมครอบครัว จงมีความสุข ความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาทุกประการค่ะ ตลอดปีและก็ตลอดไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
And the people are very friendly.
แล้วก็ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็รวมทั้งพี่ๆนะคะ ลูกๆด้วยนะคะ friendly มากคือมีความเป็นมิตรค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ
And the, the surroundings of Phetchabun are just wonderful.
Teacher บอกว่าชอบเพชรบูรณ์หลงรักเพชรบูรณ์แล้วค่ะ
ลำดวนดนตรีนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองราชวิทยาคมรู้สึกประทับใจนะคะในในการที่เราเป็นทั้งผู้ให้ผู้รับนะคะเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่แล้วก็วันเด็กแห่งชาตินะคะแล้วก็ได้เห็น กัลยาณมิตรทุกท่านเลยนะคะที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะแล้วก็เห็น ชุมชนคนสามวัยบ้านปอฝานะคะได้แสดงออกถึงความรักความสมัครสมานความสามัคคีนะคะในการอยู่ร่วมกันในทุก ช่วงวัยนะคะวันนี้ดิฉันรู้สึกประทับใจแล้วก็ขอบคุณนะคะท่านอาจารย์บุญช่วยที่ท่านได้เป็นผู้ริเริ่มเป็นผู้ที่ร่วมนะคะให้ชุมชนได้มีความสุข
นะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่ผมไม่ได้เอ่ยนามเพราะที่มาวันนี้ใจดีทุกคนนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในปีหน้า ท่านคงจะมาร่วมงานอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเป็นกรรมการของศูนย์สามวัยแห่งนี้มาประมาณสิบกว่าปีแล้วโดยการชักชวนของ ท่านประธาน คุณพรทิพย์นะครับชวนให้มาทำงานด้วยกันก็มาสัมผัสดูแล้วก็ปรากฏว่า ดังที่ท่านเห็นนะครับน่ารักมากครับชุมชนแห่งนี้
ก็ รู้สึกว่า ชาวบ้านปลาฝาและ ชาวบ้านใกล้เคียงที่มาร่วมงานในวันนี้เนี่ยจะ อบอุ่นเช่นเดียวกับผม ก็เชื่อว่ากิจกรรม วันเด็กและวันปีใหม่ ใน ปีนี้ในวันนี้คงจะสร้างความประทับใจให้กับ ลูกๆหลานๆเด็กเยาวชน และท่านผู้ปกครองเป็นอย่าง ยิ่งนะครับ
เออเชิญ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  โอ้ เดินแบบก่อนเดินแบบก่อนเดี๋ยวเสียเวลา เดินก่อน เออ เออ ปรบมือดังๆปรบมือดังๆเออ ยิ้มหน่อยหมอลำหญิงอ่ะ สงสัยคิดท่าบ้างท่าเนี่ย เออ สำหรับคุณตาครอบครัวนี้ก็มานะครับแต่ว่าโดนยืมตัว โดนยืมตัวไป จะเต้นท่าเดียวจะเต้นท่าเดียว โดยเฉพาะ คนที่เดินครอบครัวกีฬา เอ้า เอ้า เอ็กเซนกว่านั้นหน่อย เสื้อเหลืองทำไมเกาหัวเฉยอ่ะ เออ โอ้ตัวไอตัวหน้าเอาดีเว้ย ไปทางไหนดีบอกกันหน่อยบอกกันหน่อย อ้าว อ่า คู่นี้ไม่ใช่ผัวเมียกันนะครับ ยืมตัวมา เดิน อ่าเอ้าซุกหลังเลยซุกหลัง เอ๊ะตอนซ้อมไม่เกาะแขนไม่ใช่เหรอบอก เกาะไม่วางเลยนะ สู้ใต้สู้ใต้ เออเออ โอ้
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี
โอ้ สีชมพูเอ้าปรบมือหน่อย โอ้ โอ้ไอของขาวนี่ยังไงวะเนี่ย ยืดตรงๆหน่อย เออ เออ ให้กำลังใจในการปรบมือ เดินตรงๆนะคนท้ายอ่ะ แปดสิบกว่าแล้วจะไปวันไหนก็ยังไม่รู้นะ
ยิ้มแดงขาว
ก็ได้เห็นกิจกรรมตลอด รู้สึกประทับใจครับ แล้วก็ประทับใจทุกครั้งเพราะว่าผมก็มาร่วมงานประมาณ สิบสี่ สิบห้า ครั้งจะไม่ได้มาอยู่ครั้งหนึ่ง จะมาต่อไปเรื่อยๆครับ อยากให้มาไหมครับ อยากให้มานะครับ ครับพวกเราจะมาแล้วก็ปีหน้าก็คงจะได้รับทานอาหารครับครับ แล้วเราจะเตรียมปัจจัยมาสนับสนุนครับครับ แล้วก็ของก็อย่างตามที่ว่านะครับ ของก็ยังได้ได้อีกประมาณปีสองปี อยู่อยู่ในห้องนี้แล้วก็ยังอยู่ที่ที่สุโขทัยยังเอามาไม่หมดครับ